คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากดีขึ้น อยากสำเร็จ อยากมีความสุขเหมือนคนอื่นเขา แต่พอคิดถึงคำว่าเปลี่ยนชีวิต มันฟังดูใหญ่โตเหลือเกิน จนเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ทันจะเริ่มเลยครับ คือแบบจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะนิสัยเหรอ ความคิด วินัย เวลาเหรอ หรือบางทีต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตเลยไหม สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้ม podcast วันนี้ผมเลยอยากจะชวนทุกคนมาฟังกันแบบสบายๆครับ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต แค่เปลี่ยนหนึ่งอย่างนี้ ชีวิตดีขึ้นทันตา คนส่วนใหญ่เวลาที่เขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ย มักจะเริ่มจากความตั้งใจดีๆ เช่น ปีนี้จะตื่นเช้านะ จะออกกำลังกายนะ จะเริ่มอ่านหนังสือวันละ10หน้านะ แต่พอผ่านไปสัก3วันนะครับ หมดไฟเฉยเลย เพราะอะไรครับ เพราะเรามักตั้งเป้าเปลี่ยนเยอะเกินไปในครั้งเดียวครับ เปรียบเหมือนอะไรครับ เหมือนที่เรากำลังจะปีนเขาสูงๆเนี่ย แต่เราดันกระโดดข้ามทีละ100ขั้นเลย ไปวันเดียวเลย พรุ่งนี้ก็ปวดขาแล้วครับ ขึ้นไม่ไหว พอเหนื่อยก็ล้มเลิก แล้วก็รู้สึกว่า ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีวินัย ฉันไม่ไหวหรอก ซึ่งจริงๆแล้วครับ มันไม่ใช่แบบนั้นเลย เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียว แค่เริ่มจากหนึ่งอย่างครับ แต่ทำมันให้ได้จริงๆต่างหาก แล้วหนึ่งอย่างที่ควรจะเปลี่ยนคืออะไร ลองเดาดูครับ นิสัยเหรอ ความคิดเหรอ หรือจะแบบเริ่มวิ่งวันละ5กิโลเหรอ ไม่ใช่ทั้งหมดครับ สิ่งเดียวที่อยากให้คุณลองเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือวิธีที่เราพูดกับตัวเองครับ จริงนะครับ ฟังดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ลองสังเกตดูนะครับ ทุกครั้งที่เราทำพลาด เรามักจะพูดกับตัวเองยังไงครับ โง่ชะมัดเลย ทำไมขี้เกียจขนาดนี้วะ ไม่มีใครเขาทำแบบนี้หรอก มีแต่เราที่ทำ แล้วก็พังไม่เป็นท่า เรากำลังฝึกอะไรอยู่ครับ ฝึกให้ตัวเองกลัวความผิดพลาด และลดคุณค่าของตัวเองทุกวันครับ ต่อให้มีแรงบันดาลใจมากแค่ไหน แต่ถ้าเสียงในหัวเรายังบั่นทอนตัวเองอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็จะไม่มีวันเดินหน้าได้เต็มที่ครับ ลองเปลี่ยนคำพูดในหัวดูนะครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น มีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับที่บอกว่า self talk เนี่ย หรือการพูดกับตัวเองมีผลต่อพฤติกรรมความคิดและผลลัพธ์ในชีวิตจริงๆ คนที่พูดกับตัวเองด้วยคำว่า ยังไม่เก่ง แต่กำลังพัฒนา ฉันเคยล้มมาก่อน แต่นั่นแหละคือบทเรียน วันนี้ทำได้นิดนึงก็โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเพิ่ม คนกลุ่มนี้แหละครับ จะไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังค่อยๆเติบโตขึ้นทุกวัน เหมือนต้นไม้ที่รดน้ำทุกวัน มันไม่โตทันทีครับ แต่มันจะโตแน่นอนแหละ ถ้าเราดูแลมันด้วยคำดีๆ และเราจะเริ่มต้นยังไงครับ มาครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆ 3 ขั้นตอนสำหรับการเริ่มต้น เปลี่ยนคำพูดในหัวตัวเอง ที่ทำได้วันนี้เลย ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจอะไรมากมาย มาครับ 1. ลองสังเกตคำที่พูดกับตัวเองบ่อยๆ ทุกครั้งที่เราทำผิดพลาด ลองหยุดสัก 3 วินาทีครับ แล้วดูว่าคุณกำลังด่าตัวเองอยู่ หรือกำลังให้กำลังใจตัวเอง 2. เปลี่ยนประโยคนั้นให้อ่อนโยนแต่จริงใจ เช่น แทนที่จะบอกว่า แย่มากเลย ลองพูดว่ามันยังไม่ดี แต่ฉันกำลังพยายามอยู่ ลองดูนะครับ 3. ใช้คำที่ให้พลัง เช่น กำลังเรียนรู้ พัฒนาได้ แค่ยังไม่ถึง คุณไม่ต้องพูดให้โลกสวยครับ แต่ขอให้พูดให้ไปต่อได้ เพราะเป้าหมายจริงๆของเราคือการพัฒนา ไม่ใช่สมบูรณ์แบบในวันนี้ มีหลายคนครับ ที่ผมรู้จัก เคยหมดไฟ เคยล้มเหลว เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า แต่พอเขาเริ่มพูดกับตัวเองใหม่ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลย กลายเป็น ฉันยังไม่ได้ฝึกเรื่องนี้พอ ฉันไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย กลายเป็น ฉันยังไม่เจอสิ่งที่ใช่แค่นั้นเอง คำเล็กๆแบบนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนทั้งพลังใจ และพอความคิดเปลี่ยน พฤติกรรมก็จะเปลี่ยน พอพฤติกรรมเปลี่ยน ผลลัพธ์ในชีวิตก็ตามมาครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนใหม่ครับ แค่เป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานก็พอ อยากให้จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ พัฒนาตัวเองไม่ใช่การยกเครื่องทั้งชีวิตให้กลายเป็นคนใหม่ แต่คือการอัปเกรดตัวเอง ทีละนิด เหมือนแอปที่เวอร์ชั่นดีขึ้นเรื่อยๆ คุณไม่ต้อง perfect แค่เปลี่ยนหนึ่งอย่าง เปลี่ยนจากการด่าตัวเอง เป็นการให้โอกาสตัวเอง ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยคิดเลยครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ หรือกดแชร์ให้คนที่คุณรัก แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ